กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของเสี่ยสมยศ เสี่ยใหญ่ใจกว้างในวัย ห้าสิบสี่ ปี แกเป็นคนเจ้าชู้มาก เลี้ยงผู้หญิงเยอะแยะมากมาย และด้วยเหตุผลนี้กระมังครับท่านผู้ฟัง จึงทำให้เบลลูกสาวแท้ๆของแก ไม่อยากให้แกจะดำเนินกิจการต่อ เพราะกลัวว่าแกจะเอาเงินของบริษัทไปแจกจ่ายให้กับบรรดาเมียๆของแก และสุดท้ายบริษัทก็คงจะล่มจมเอาจนได้ พ่อจ๋าพ่อ ว่าไงอะเบล มีอะไรอะลูก พ่อจ๋าเบลมีเรื่องอยากจะคุยกับพ่อจ้า เรื่องอะไรเหรอ หน้าตาดูไม่ดีเลยลูก เครียดหรือเปล่าเนี่ย ก็เครียดจ้ะพ่อ เรื่องอะไรอะ เบลว่ามาได้เลย ก็เรื่องบรรดาผู้หญิงผู้หญิงของพ่อนั่นแหละ เรื่องผู้หญิงทำไมเหรอ พวกผู้หญิงของพ่อเขามาทำอะไรให้ลูกสาวพ่อไม่สบายใจหรือเปล่า ไม่อะจ้ะพ่อ ไม่มีใครทำอะไรหนูเลยอะแต่ว่าที่หนูอยากจะคุยกับพ่ออะก็เรื่องที่พ่อบริหารเงินน่ะของบริษัทอะให้กับผู้หญิงของพ่ออะ อ้าว ก็บริษัทมันก็เป็นของพ่ออะเงินมันก็เป็นของพ่อ พ่อจะให้ใครมันก็เรื่องของพ่อสิเบล ก็จริงพ่อ พ่อพูดอย่างนั้นมันก็จริงอะแต่ว่าถ้าพ่อทำแบบเนี้ย บริษัทของเรามีหวังล่มจมแน่ๆเลยนะจ๊ะ อ้าว แล้วทางนั้นเบลอยากจะให้พ่อทำยังไงอะ เอาอย่างนี้ได้ไหมจ๊ะพ่อ คือว่าบริษัทน่ะ เบลก็โตแล้ว เบลขอเข้าไปบริหารได้หรือเปล่าจ๊ะ เบลรับประกันเลยจ้ะพ่อ ว่าถ้าเบลได้ลงมือทำอ่ะ บริษัทน่ะต้องเจริญรุ่งเรืองมากกว่านี้แน่นอนจ้ะ อ้าว แล้วที่พ่อทำอยู่เนี่ย มันไม่เจริญรุ่งเรืองเลยหรือไงล่ะเบล เบลไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นจ้ะพ่อ เพียงแต่ว่าพ่อมีเวลาทำอย่างอื่นเยอะ วันๆน่ะ พ่ออยู่แต่ข้างนอก พ่อไม่ค่อยได้เข้ามาบริษัทเลย เบลจะทำอะไรมันก็ติดติดขัดขัดเบลอยากได้อำนาจเต็มที่ในการตัดสินใจจ้ะพ่อ ทั้งเรื่องเงิน เรื่องลูกน้องอ่ะ เบลจะจัดการเอง ส่วนที่พ่อเคยได้เท่าไหร่ต่อเดือนน่ะ มันก็ยังเป็นของพ่ออยู่นะจ๊ะ อืมอืมเอาเอาเอาถ้างั้นถ้าเบลอยากลองดูก็ได้ แต่ถ้าหากว่าพ่อดูแล้วว่าไปไม่ไหว พ่อก็จะขอเข้ามาจัดการเองเหมือนเดิมได้ไหมเล่า ได้จ้ะพ่อ อย่างนั้นน่ะได้เลย เบลไม่ติดไม่ขัดอะไรหรอกจ้า เอาเอาถ้าอย่างนั้นก็ได้ ตกลงก็ตามนั่นแหละ จ้าพ่อ หนูขอบคุณพ่อมากๆนะจ๊ะที่เข้าใจ ไม่เป็นไรอะลูกสาวพ่อก็โตแล้วด้วย อืม ดีซะอีกที่มีความคิดแบบนี้ ความคิดแบบเนี้ยมันเป็นความคิดของคนรู้จักรับผิดชอบนะลูกนะอ่ะไหนๆก็อยากทำงั้นก็ทำให้เต็มที่ก็แล้วกัน จ้าพ่อ หลังจากที่เบลลูกสาวของแกมาดูแลกิจการของบริษัทให้ ทีนี้เสี่ยสมยศก็เหมือนกับลิงโซ่หลุดแกมีความสุขมากวันๆแกไม่ทำอะไรแล้วครับท่านผู้ฟัง แกเดินทางไปหาอีหนูคนนั้นทีคนนี้ที ไปทีก็เสียเงินเยอะแยะมากมาย และที่สำคัญเสี่ยสมยศ แกมักจะให้ความรักใคร่ชอบพอกับบรรดาเด็กสาวๆหน้าตาดีๆอายุก็ประมาณสิบแปดปีถึงยี่สิบต้นๆ ถ้าหากว่าอายุมากกว่านี้เสี่ยสมยศแกไม่สนใจเลย เสี่ยคะ อะไรเหรอหนูช่อ เนี่ยทำไมช่วงเนี้ยเสี่ยมาหาช่อไม่ค่อยบ่อยเหมือนเมื่อก่อนเลยคะ อืมน้อยใจจังเลยค่ะหรือว่าเสี่ยมีอีหนูที่ไหนอีกหรือเปล่าอ่ะ โธ่หนูช่อ เสี่ยจะไปมีใครอะไรที่ไหนเล่า เสี่ยก็มีแต่หนูช่อนี่แหละ วันๆน่ะเสี่ยก็ทำแต่งาน ไม่ทำก็ไม่ได้ไม่มีใครคอยดูแลให้เสี่ยเลย เอ้า ก็ไหนเสี่ยบอกว่าลูกสาวเสี่ยจะมาดูแลกิจการแทนไม่ใช่เหรอคะ ถ้าลูกสาวเสี่ยมาแล้วอ่ะเสี่ยก็ต้องมีเวลาให้ช่อมากกว่านี้สินะคะ อืมแหมมันก็จริงอ่ะช่อ แต่ว่าลูกสาวเสี่ยเพิ่งเข้ามาทำนะสิ เสี่ยก็ต้องคอยดูก็ต้องคอยช่วยอ่ะถ้าปล่อยไปเลยก็กลัวว่าบริษัทมันจะเจ๊งเอานะสิ คนหนุ่มคนสาวเพิ่งมาจับงานแบบเนี้ย ไว้ใจไม่ได้หรอก ถ้าเกิดพลาดขึ้นมาตกล่องปองชิ้นเรียบร้อยขาดทุนละมีหวังเรียบร้อย เนี่ยรู้หรือเปล่า ถ้าบริษัทไปไม่ได้เสี่ยจะเอาเงินที่ไหนมาให้ช่อนะจ๊ะ จริงด้วยค่ะเสี่ยเนี่ยถ้าอย่างนั้นแสดงว่าที่เสี่ยมาหาช่อเนี่ยเสี่ยก็ต้องเจียดเวลาเต็มๆเลยใช่หรือเปล่าล่ะคะ ใช่เป็นอย่างนั้นแหละ ช่อเข้าใจถูกต้องแล้ว มา ถ้าอย่างนั้นก็มาให้เสี่ยชื่นใจหน่อยก็แล้วกันนะ ว้ายตายแล้วเสี่ยพอมาถึงอ่ะก็จะทำแต่แบบนี้เหรอคะ ใช่เสี่ยต้องการเหลือเกินช่อรู้หรือเปล่าว่าไอ้ตอนที่ทำงานน่ะเสี่ยคิดถึงช่อเหลือเกินน่ะ อยากมาหาช่อเร็วๆแต่ก็ทำไม่ได้เนี่ยเพราะต้องช่วยงานลูกสาวที่เพิ่งมารับงานใหม่ยังไงเล่า ตายเสี่ยน่าสงสารเหลือเกินค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันเนี้ยช่อจะดูแลเสี่ยอย่างเต็มที่เลยนะคะ อืมดีดีมา มาให้เสี่ยชื่นใจหน่อยนะ ค่ะเสี่ย แล้วเสี่ยกับช่อก็ได้ทำอะไรอย่างว่ากันครับท่านผู้ฟังและถึงแม้ว่าเสี่ยสมยศแกจะปล่อยกิจการบริษัทให้กับเบลเป็นคนดูแลแล้ว แต่แกก็ยังคงอ้างเหตุผลต่างๆนานากับบรรดาเด็กๆของแกว่าแกไม่ค่อยมีเวลา เพราะว่าแกมีเด็กเยอะ แกจึงบริหารเวลาไม่ค่อยถูกนั่นเองอย่างเช่นวันนี้แกมาหาน้องช่อสาวสวยทรงโต วันต่อมาแกก็ไปหาน้องก้อยสาวสวยสุดเซ็กซี่อีกคนหนึ่ง ทำอะไรอยู่ก้อย ก็กำลังนั่งคิดถึงเสี่ยอยู่นะจ๊ะ อืมแหม วันเนี้ยดูว่าก้อยจะสวยเป็นพิเศษเลยนะเนี่ย ค่ะเสี่ยก้อยแต่งตัวสวยแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ อ่ะ ทำไมต้องแต่งตัวสวยแบบนี้ทุกวันด้วยล่ะหรือว่าก้อยอ่ะมีความรัก คิดอยากจะนอกใจเสี่ยหรือเปล่าเนี่ย ตายปฏิแก๊สแอปแอยูเรตัสใครคะจะกล้านอกใจเสี่ย ก้อยอ่ะรอเสี่ยทุกวันอยากให้เวลาที่เสี่ยมาเห็นว่าก้อยอ่ะแต่งหน้าสวยๆรอเสี่ยอยู่แล้วเนี่ยคะ โอ้ แหม น่ารักฉอเลาะดีเหลือเกินนะก้อยนะ อืมแหมว่าแต่ว่าเสื้อผ้าของก้อยเนี่ย ก้อยเริ่มจะใส่ซ้ำๆกันแล้วนะเนี่ย ก็ใช่นะสิเสี่ยไม่ค่อยเอาใจใส่ก้อยเลย เสี่ยคงมีเด็กๆเยอะ อืมเรื่องเด็กเยอะอย่าพูดถึงเลย อย่าพูดแบบนี้ เสี่ยอุตส่าห์มาหาก้อยแล้วอ่ะอย่าทำให้บรรยากาศมันเสียเลยดีกว่านะก้อยนะ ค่ะเสี่ยอย่างนั้นก็ได้ค่ะ อืมแหมว่าแต่ว่าเสื้อผ้าหน้าผมข้าวของเครื่องใช้ก้อยเนี่ย แหมมันก็ดูไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แล้วนั้นเนี่ย ก็ใช่นะสิคะเสี่ยก็เสี่ยให้ต่อเดือนก้อยน้อยเหลือเกินให้แค่เดือนละห้าหมื่นบาทเท่านั้นเองอ่ะบอกตรงๆว่าก้อยอ่ะไม่ค่อยพอใช้เลยนะคะเสี่ย อืมอืมแหมน่าสงสารเหลือเกิน เอาอย่างนี้ไม่เล่าเดี๋ยวเสี่ยจะเพิ่มให้อีกสักสามหมื่นเป็นแปดหมื่นนะเอาไหม เฮ้ยเสี่ยพูดจริงหรือเปล่าเนี่ย เสี่ยไม่เคยล้อเล่นนี่จ้ะก้อย หูยเสี่ยขอบคุณเสี่ยมากๆเลยนะคะมามามาใกล้ๆก้อยเดี๋ยวก้อยจะจุ๊บเป็นรางวัลให้เสี่ยนะคะ จุ๊บจุ๊บอะไรกันเล่าแหม เพิ่มให้เยอะขนาดนี้จะแค่จุ๊บเองเหรอจ๊ะ ขอเสี่ยชื่นใจหน่อยได้หรือเปล่าเล่า ชื่นใจยังไงอะเสี่ย ก็ชื่นใจเหมือนอย่างที่เราเคยเคยทำกันยังไงเล่าก้อย หืมเสี่ยหน้าตาลามกเหลือเกินน่ะเสี่ยพูดอะไรยังไม่อายผีอายสางเลยกลางวันแสกๆนะคะเสี่ย กลางวันแสกๆสิดี ตกตอนเย็นน่ะเสี่ยตาลายเวลาตอนนี้แหละเสี่ยบอกตรงๆว่าเสี่ยฟิตเหลือเกิน ไว้ตายแล้วเสี่ยพูดแบบเนี้ยเนี่ยก้อยขนลุกไปหมดเลยค่ะ ขนลุกเหรอ ขนตรงไหนลุกอ่ะ ก็ขนแขนนี่ยังไงล่ะคะ แล้วนอกจากขนแขนแล้วอ่ะ ยังมีขนตรงไหนลุกบ้างอีกหรือเปล่าอ่ะ ก็ ขนขานี่ยังไงล่ะคะเสี่ย อืมแหมฉอเลาะดีจริงๆเลย แล้วนอกจากขนขาแล้วอ่ะมีตรงไหนลุกบ้างอีกหรือเปล่าจ๊ะ โธ่เสี่ยสมยศพูดจาแบบเนี้ยถ้าอยากรู้ว่าตรงไหนลุกอีกอ่ะก็ดูเองแล้วกันค่ะ อ่ะมาดูให้เต็มตาเลยก็ได้ เอาก็ได้ เดี๋ยวเสี่ยจะดูเองก็แล้วกัน <laughs> สะใจเหลือเกิน <laughs> อุ้ยเสี่ยน่ากลัวเหลือเกินค่ะ รีบๆเข้าเถอะเนี่ยก้อยอ่ะรอให้เสี่ยดูจะแย่แล้วค่ะ ได้ได้เสี่ยจะลงมือเดี๋ยวนี้แหละ <laughs> พอเสี่ยสมยศพูดจบแกก็เข้าคุกวงในก้อยทันที และสุดท้ายก้อยกับเสี่ยสมยศก็ได้ทำอะไรอย่างว่ากันครับ ชีวิตของเสี่ยสมยศ แกดำเนินแบบนี้ในแต่ละวัน ไปหาคนนั้นทีไปหาคนนี้ที โดยที่แกทิ้งภาระไว้ให้ลูกสาวของแกดูแล ส่วนเบลลูกสาวของเสี่ยสมยศก็ทำงานงกๆโดยไม่เคยปริปากบ่นสักคำ จนเมื่อเวลาผ่านไปเบลก็ดูแลบริษัทได้อย่างดีและไม่ขาดตกบกพร่องอะไรเลย บรรดาลูกน้องทุกคนรักใคร่ในตัวของเบลมาก แล้วทีนี้เสี่ยสมยศเมื่อเห็นว่าลูกสาวของแกทำงานได้ดีจนคล่องแคล่วแล้วแกก็เริ่มสบายใจ แล้วจากนี้ไปเสี่ยสมยศแกคิดว่า แกก็จะใช้ชีวิตเพลย์บอยแบบเต็มรูปแบบ จนเมื่อวันหนึ่งก็มีสิ่งที่ต้องทำให้ชีวิตของเสี่ยสมยศเปลี่ยนแปลงไปตลอดชีวิต เมื่อวันหนึ่งเสี่ยสมยศแกไปเที่ยวในผับ แกได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาสะสวยอวบอันหน้าอกหน้าใจนี่ใหญ่บุบบับถูกสเปคเสี่ยสมยศเลยทีเดียว เมื่อเสี่ยสมยศแกเห็นดังนั้นแกก็ไม่รอช้าแกให้คนสนิทของแกไปทาบทามเด็กสาวคนนั้น น้องน้อง น้องชื่ออะไรอ่ะ หนูชื่อปุ้มจ้ะพี่พี่ถามทำไมอ่ะ เนี่ยน้องปุ้ม เสี่ยลูกพี่ของพี่อ่ะเขาสนใจน้องอ่ะ ไหนคะเสี่ยคนไหนอ่ะ นู่นไงนั่งอยู่ที่โต๊ะ วี ไอ พี อ่ะ ว้ายตายแล้วแก่เหลือเกินน่ะลูกพี่ของพี่แก่ขนาดเนี้ยหนูไม่เอาหรอกบอกเขาไปหาคนอื่นเลยหนูไม่เอาอ่ะตายแล้วหนูนึกว่าคุณตามาเที่ยวผับ โธ่น้องสาว อย่าพูดจาหักหานน้ำใจเสี่ยพี่ขนาดนี้สิรู้หรือเปล่าเสี่ยพี่เป็นเสี่ยใหญ่ใจดีเงินทองเยอะแยะมากมายเลย ใช่เปล่าพี่ ทำไมหนูแลดูแกก๋องแก๋งเหลือเกินน่ะอืมน้อง คำพูดคำจาก๋องแก๋งอะไรกันเล่านี่แหละเสี่ยใหญ่กรุงเทพเนี่ยแกมาเที่ยวที่จังหวัดเรา เอาหน่อยนะน้องน้องอยากใช้เงินเท่าไหร่ก็บอกมาเนี่ย ถ้าได้เรื่องอ่ะพี่จะบอกเสี่ยเขาเลย จริงหรือเปล่าพี่เสี่ยพี่อ่ะมีเงินจริงหรือเปล่าอ่ะ มีแล้วน้องจะเอาเท่าไหร่อ่ะห้าพัน ได้ไหมล่ะหนูจะเอาห้าพัน พี่อ่ะไปบอกเสี่ยพี่เลย ได้ได้ห้าพันไม่ยากเลยเนี่ยพี่ตัดสินใจแทนเสี่ยพี่เลยก็ได้ จริงเหรอพี่ พี่เนี่ยนะ จะตัดสินใจแทนเสี่ยพี่ได้ ก็ใช่ไงน้อง โถน้อง น้องดูคนน้องดูไม่ออกเลยเหรอใครมีตังค์ใครไม่มีตังค์อ่ะ ไม่ออกหรอกพี่ ทุกวันเนี้ย คนมีตังค์ไม่มีตังค์ไม่มีใครดูออกหรอก คนไม่มีตังค์อ่ะ แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าดีๆอ่ะเยอะแยะจะตายไป น้องสร้อยทองเส้นใหญ่ขนาดเนี้ยน้องไม่เอะใจบ้างเหรอโธ่พี่สร้อยทองอ่ะ เส้นละสามร้อยเจ็ดสิบไอของปลอมที่เขาขายกันนะมีเรื่องมีราวกันตอนเนี้ย เส้นใหญ่กว่าที่เสี่ยพี่ใส่อีก อยากติดคุกปะเนี่ย เอาทองปลอมกะจะมาขายหนูปะเนี่ย ไม่โทษน้อง อยู่ดีๆมาพูดถึงเรื่องทองปลอมได้ไง ไม่ใช่ เนี่ย ถ้าจะเอาห้าพันเนี่ย นี่พี่จ่ายให้เลย เอาไปก่อนสามพันเดี๋ยวขึ้นรถกับเสี่ยแล้วอ่ะพี่จ่ายอีกสองพันเอามาล่ะ อุ๊ยสามพันจริง ๆ ด้วยอ่ะ นี่พวกพี่มีเงินเยอะแยะขนาดนี้เลยเหรอ ก็ใช่ไง เอาเอาเอางั้นเดี๋ยวหนูไปบอกเพื่อนหนูก่อนแล้วกัน เธอเธอ พอดีว่า เนี่ย เดี๋ยวตอนกลับอ่ะ มีคนจะไปส่งฉัน เดี๋ยวฉันจะไปกับเขานะ เอาเธอเพิ่งรู้จักเขาอ่ะจะไปได้ยังไงล่ะ ปุ้ม อย่ามารู้เยอะแยะมากมายเลย เอาเป็นว่าพวกเธออะกลับกันเองก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวฉันน่าจะกลับกับเสี่ยเขา ตกลงตามนี้นะ ไม่ต้องพูดเยอะพูดแยะ เอาเอาเอาก็ได้ก็ได้ ถ้าเธอคิดดีแล้วว่า เธอก็ไปก็แล้วกันนะ ว่าแต่ว่าจะให้ฉันบอกพ่อแม่เธอยังไงอ่ะ ถ้าเกิดพ่อแม่เธอโทรมาหา ก็บอกว่าฉันไปติวหนังสือที่บ้านเพื่อนก็แล้วกัน อย่าทำอะไรมีพิรุธล่ะ ก็ได้ ว่าแต่ว่าเสี่ยเขารู้หรือเปล่าอ่ะ ว่าเธออายุยังไม่ถึงสิบแปดอ่ะ ใครจะบ้าบอกอ่ะ บอกได้ยังไง บอกไม่ได้ นี่อย่ามาปากดี เนี่ย แยกย้ายกันตรงนี้เลยก็แล้วกัน นะจ้าจ้าจ้าเอาอย่างที่เธอบอกก็ได้ โอเค ถ้างั้นพรุ่งนี้เจอกันที่โรงเรียน จ้าจ้ากาพี่หนูพร้อมแล้ว พาหนูไปหาเสี่ยได้เลย อืม ดีมากหนู <laughs> หนูนี่รวดเร็วทันใจ ดูท่าทางจะใจถึงซะด้วยนะเนี่ย ใช่สิจ๊ะพี่ ถ้าใจหนูไม่ถึงอ่ะ หนูจะมาเที่ยวแบบนี้ได้เหรอ อ่ะ โอเค โอเค แล้วว่าแต่ว่าหนูอายุเท่าไหร่อ่ะ ก็สิบเก้าจ้ะพี่ พี่ถามทำไมอ่ะ ก็ไม่มีอะไรหรอก ก็ถามเอาไว้ เนี่ยสิบเก้าปี สเปคของเสี่ยพี่เลย <laughs> อ่ะโอเคพี่ พาหนูไปหาเสี่ยเถอะ หนูว่าใจร้อน อยากจะได้เงินสองพันจะแย่แล้วอ่ะ โอเค โอเคป่าป่า เสี่ยครับเสี่ย หวังไงวะ นี่ครับน้องปุ้มที่เสี่ยชอบอ่ะ ผมพามาหาเสี่ยแล้วครับ อืมเอ็งนี่ทำงานดีเหลือเกินวะเทพเอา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 ไปกินข้าวต้มสองพันก็แล้วกัน ครับขอบคุณครับเสี่ย เออเสี่ยครับเมื่อกี้ผมจ่ายมัดจำไปให้น้องเขาสามพันนะครับ สามพันเหรอวะ แล้วน้องปุ้มเขาอยากใช้เงินเท่าไหร่อ่ะ ห้าพันครับเสี่ยเสี่ยก็จ่ายเพิ่มให้น้องปุ้มเขาอีกสองพันนะครับ ได้ได้เอาเอาถ้างั้นเอ็งเอาไปอีกสามพันก็แล้วกันนะโหครับเสี่ยขอบคุณมากครับ แล้วเสี่ยจะให้ผมขับรถไปส่งหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่ต้องอะกลับไปได้เลยเดี๋ยวเสี่ยจะไปกับน้องปุ้มเขาเองมึงอะรู้มากเก็บความลับไม่ค่อยได้ด้วยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครเขาถามอะไรเดี๋ยวก็ปีปากพูดจนได้อะ ว่าเสี่ยไปไหน ครับเสี่ยตกลงก็ตามอย่างที่เสี่ยบอกก็แล้วกันครับไปไปกลับไปได้แล้ว ครับเสี่ย ไหน มานั่งใกล้ๆเสี่ยสิ ชื่ออะไรจ๊ะ ชื่อปุ้มค่ะเสี่ยอืมแหมชื่อน่ารักเหลือเกินน่ะ แล้วว่าแต่ว่าปุ้มอายุเท่าไหร่ล่ะ สิบเก้าค่ะเสี่ยโอ้ย แม่ กำลังดีเลย เนื้อกำลังนุ่มกระดูกกำลังกรอบๆเลย อืมเสี่ยพูดจาลามกเหลือเกินค่ะแบบเนี้ยปุ้มไม่ชอบเลยนะคะ เอาเอา ถ้างั้นเราไปเลยดีหรือเปล่าไม่ต้องรอให้ร้านปิดหรอก ค่ะเสี่ย ไปได้เลยก็ได้ค่ะ เอาละโอเคป่ะป่ะ งั้นเราก็ไปกันได้เลย อุ๊ยนี่รถเสี่ยเหรอคะ ใช่ รถเบนซ์ของเสี่ยเองชอบหรือเปล่าล่ะเปิดประทุนด้วยนะ หุยสวยเหลือเกินค่ะเสี่ยเสี่ยคงจะรวยมากเลยใช่ไหมคะ ก็ไม่ถึงกับรวยหรอกก็พอได้ พออยู่พอกิน พอเลี้ยงปุ้มได้ตลอดชีวิตเลี้ยงแบบไม่ลำบากด้วยนะจ๊ะ อุ้ยเสี่ยใจดีเหลือเกินปุ้มอ่ะชอบคนอายุขนาดเสี่ยนี่ละค่ะดูอบอุ่นเหลือเกิน อ้าวแล้วปุ้มไม่มีแฟนเหรอจ๊ะเนี่ย ไม่มีหรอกจ้ะเสี่ยปุ้มอ่ะไม่อยากจะโฟกัสเรื่องอื่นปุ้มอ่ะตั้งใจเรียนค่ะ อืมตั้งใจเรียนแล้วตอนเนี้ยเรียนอยู่ชั้นไหนแล้วล่ะ ก็เรียนอยู่ชั้นปริญญาตรีค่ะ ต้องการใช้เงินเยอะด้วย พอดีเลยเสี่ยเข้ามาในชีวิตของปุ้มอ่ะรู้สึกดีจังเลยค่ะ เสี่ยเหมือนผู้ใหญ่ใจดีที่ปุ้มฝันหาตลอดชีวิตเลยนะคะบ้า พูดจาดีเหลือเกินน่ะป้าป้าขึ้นรถได้แล้วเดี๋ยววันเนี้ยเสี่ยจะพาปุ้มไปขึ้นสวรรค์ก่อนเลยดีหรือเปล่าเล่า ถ้าเกิดว่าถูกใจเสี่ยเสี่ยจะเลี้ยงดูปุ้มตลอดชีวิตเลยนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะเสี่ย ยังไงซะ ปุ้มอ่ะก็ไม่ทำให้เสี่ยผิดหวังแน่นอนค่ะ โอเคโอเค และในครู่ต่อมาเสี่ยสมยศก็ได้ขับรถพาปุ้มมาที่โรงแรม อุ๊ยเสี่ย มาโรงแรมห้าดาวเลยเหรอคะ ใช่ ก็ต้องห้าดาวสิ เขาเรียกว่าประสบการณ์ความรักครั้งแรกของเราทั้งคู่อ่ะ มันต้องจบลงด้วยสถานที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำสิจ๊ะ อุ๊ยเสี่ย เสี่ยโรแมนติกเหลือเกินน่ะ เสี่ยรู้หรือเปล่า ว่าเสี่ยพูดแบบเนี้ย ปุ้มอ่ะตกหลุมรักเสี่ยเลยนะคะ อืม ดีดีดี เอาละ อาบน้ำอาบท่าก็แล้วกันนะ เดี๋ยวเสี่ยจะรออยู่ข้างนอก ไม่ดีกว่าเสี่ย ปุ้มว่าเราอาบพร้อมกันเลยดีหรือเปล่าคะ โอ้ยถ้าแบบนี้ก็ถูกใจเสี่ยนะสิ ป่ะ ถ้างั้นก็อาบน้ำด้วยกันเลยดีกว่านะ ค่ะเสี่ย แต่เสี่ยคะ ปุ้มมีอะไรอยากจะบอกเสี่ย อะไรอ่ะ คือว่าครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกของปุ้มเลย ถ้าเสี่ยได้ปุ้มแล้วอ่ะ เสี่ยอย่าทิ้งปุ้มนะคะ เอ้ย ใช่เปล่า ครั้งแรกของปุ้มเหรอเนี่ย ใช่ค่ะเสี่ย ทำไมเหรอคะ ทำไมปุ้มดูเก๋าเกมเหลือเกินน่ะ ก็ปุ้มดูใน YouTube ยังไงล่ะคะ YouTube อ่ะชอบฉายหนังแบบเนี้ย ปุ้มก็จำจำมาพูดนะคะเสี่ย อืม แหม ดีเหลือเกินน่ะ ช่อง YouTube นี่เขาดีเหลือเกินนะ ค่ะเสี่ย ไปอาบน้ำกับปุ้มนะคะ อืมอืมเอาเอาเอาอาบก็อาบ หลังจากที่เสี่ยสมยศกับปุ้มอาบน้ำเสร็จแล้วทั้งคู่ก็มาหยอกล้อกันบนเตียงนอน และสุดท้ายเสี่ยสมยศก็ได้มอบความเป็นผัวให้กับปุ้ม พอเสร็จกิจแล้วทั้งสองคนก็ต่างหลับไหลไปในอ้อมกอดซึ่งกันและกัน จนเวลาประมาณตีสองกว่าๆเสี่ยสมยศ แกก็ปวดท้องเบาอยากเข้าห้องน้ำแกก็ลุกขึ้นจากที่นอน และหลังจากที่เสี่ยสมยศแกเข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้ว แกก็เดินออกมา พอดีจังหวะเดียวกัน แกเห็นว่ากระเป๋าสะพายของปุ้มนั้นมันเผยออยู่ แกก็เลยเข้าไปตรวจค้นตามนิสัยของแก เพื่อจะดูให้มั่นใจว่าปุ้มนั้นอายุ สิบเก้า ปีแล้ว และหลังจากที่เสี่ยสมยศ แกดูบัตรประชาชนของปุ้ม แกก็ต้องตกใจสุดชีวิต หน้าแกถึงกระซีด แอร์เย็นๆก็ไม่มีความหมาย เหงื่อแกแตกออกมาเต็มใบหน้า ปุ้มอายุไม่ถึงครับ ไม่ถึง สิบแปด ปีซะด้วยซ้ำไป และในขณะที่เสี่ยสมยศแกกำลังตะลึงงึงงันอยู่นั้น ปุ้มก็ตื่นขึ้นมาพอดี เสี่ย เสี่ยค้นกระเป๋าปุ้มทำไมอ่ะ ปุ้ม ปุ้มอายุเท่าไหร่เนี่ย ก็สิบเก้าค่ะ สิบเก้ายังไงในบัตรประชาชนมันไม่ถึงสิบแปดด้วยอ่ะ อ้าว เสี่ยไปค้นดูอย่างนี้ได้ไงอ่ะทำไมเสี่ยทำอย่างเงี้ย ก็เสี่ยอยากจะดูให้มั่นใจอ่ะ แล้วแบบเนี้ยจะทำยังไงเนี่ย ไม่รู้แหละเสี่ยต้องรับผิดชอบปุ้มเสี่ยได้ปุ้มแล้วอ่ะ โธ่จะให้เสี่ยรับผิดชอบยังไงอ่ะ ก็รับผิดชอบอย่างที่เสี่ยเคยพูดไง โธ่ปุ้มปุ้มอายุแค่เนี้ยเสี่ยทำไม่ได้อ่ะ ก็ได้ถ้าอย่างนั้นน่ะเสี่ยจ่ายเงินมาให้ปุ้มเลยห้าแสนถ้าไม่ได้ปุ้มจะแจ้งตำรวจ โอ้ ห้าแสนได้ได้ได้รอแป๊บนึงเดี๋ยวเสี่ยโทรหาลูกก่อน ฮัลโหล เบลลูก อะไรครับพ่อพ่อโทรหาเบลดึกดึกดื่นดื่นน่ะ เบล พ่อมีเรื่องอยากจะรบกวนลูกหน่อยอะ อะไรครับพ่อ เบล เบลเอาเงินมาให้พ่อหน่อยได้ไหมลูก ห้าแสนบาทตอนนี้เลย อะไรครับพ่อพ่อจะใช้เงินอะไรห้าแสนตอนนี้คะ เบลเอามาเถอะเดี๋ยวพ่อค่อยเล่าให้ลูกฟังทีหลัง จำเป็นจริงๆลูกทำไม่ได้เงินห้าแสนนี่พ่อติดคุกแน่นอน ได้ได้ครับพ่อหนูยังไม่ถามก็ได้เดี๋ยวหนูจะไปให้นะคะ ได้ได้ขอบใจมากๆนะจ๊ะลูกนะ ค่ะพ่อ เอา รอเดี๋ยวนะจ๊ะปุ้มเดี๋ยวลูกฉันเอาเงินมาให้ เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยขอให้ยุติแค่นี้นะปุ้มนะ จะเสี่ยถ้าเกิดว่าปุ้มได้ห้าแสนน่ะปุ้มก็ยุติแค่นี้แหละ แล้วทีหลังก็ดูตาม้าตาเรือดีๆด้วยอย่าให้เด็กมันหลอกอีกอ่ะ โอ้ยอย่าพูดจาแบบนี้กับฉันเลย ฉันบอกตรงๆเลยว่าครั้งนี้ฉันเข็ดเหลือเกินแล้ว ต่อไปฉันคงไม่ทำอีกแล้วไอ้เรื่องแบบเนี้ย และหลังจากนั้นอีกเพียงไม่นานเบลก็ได้เอาเงินห้าแสนมาให้เสี่ยสมยศ และเสี่ยสมยศก็ได้เอาเงินห้าแสนนั้นมอบให้กับปุ้ม เอาเอา เรียบร้อยแล้วนะห้าแสนเอาไปเลยแต่ว่าต้องห้ามบอกใครนะว่ามากับฉันน่ะ ค่ะเสี่ยโหยอยู่ดีๆก็ได้ตั้งห้าแสนขอบคุณนะคะเสี่ยที่อุตส่าห์โง่มาหาหนูอ่ะโอ้ยเจ็บใจจริงๆเลย ไม่นึกเลยว่าคนอย่างฉันจะมาจนแต้มแบบเนี้ย โอเคถ้างั้นหนูกลับก่อนนะคะเสี่ย เออไปเถอะต่อไปอย่าเจอกันอีกเลย และหลังจากคืนวันนั้นเป็นต้นมาก็ปรากฏว่าเป็นเรื่องที่ดีครับท่านผู้ฟัง หลังจากที่เสี่ยสมยศแกเสียเงินห้าแสนแล้วก็ปรากฏว่านิสัยเดิมๆของแกที่แกเคยทำ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เงินมือเติบหรือการมั่วกับผู้หญิงไม่เลือกหน้า เสี่ยสมยศแกเลิกไปเป็นคนละคนทีเดียว แกเริ่มเดินหน้าปฏิบัติธรรมเริ่มเข้าวัดเข้าวา รู้จักทำบุญทำทาน ไม่เหลือเค้าโครงของเสี่ยสมยศความเป็นเพย์บอยอีกเลย ทำอะไรอยู่ล่ะคะคุณพ่อ ก็พ่อกำลังอ่านดูใบกฐินอยู่นะลูก ปีเนี้ยพ่อจะไปเป็นเจ้าภาพกฐิน ที่วัดแถวแถวระยองอ่ะ วัดอะไรเหรอครับพ่อ อ่ะเนี่ยวัดเนี้ยอ่านชื่อเองลูก โอ้โห อยู่ไกลจังเลยนะคะ อืม เป็นวัดที่อยู่ห่างไกลความเจริญลูก พ่อก็เลยอยากจะไปทำบุญที่วัดนี้ คุณพ่อคะ อะไรเหรอเบล คุณพ่อเปลี่ยนแปลงไปมากเลยนะคะ ก็ไม่เปลี่ยนไปหรอกลูก เพียงแต่พ่ออยากทำบุญบ้างก็แค่นั้นเอง ตั้งแต่คืนที่หนูเอาเงินห้าแสนไปให้พ่ออะ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา รู้สึกว่าพ่อเปลี่ยนไปมากจริงๆนะคะ วันนั้นน่ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะคุณพ่อ คุณพ่อยังไม่ได้บอกเบลเลยว่าวันนั้นน่ะเกิดอะไรขึ้น เบล พ่อพูดตรงๆนะลูก พ่อไม่อยากจะบอกเบลหรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น ขอให้เรื่องเนี้ยมันเป็นตาบาป ให้มันตายไปกับพ่อเลยก็แล้วกันนะลูกนะ อย่าให้พ่อพูดเลย ถ้าหากวันเนี้ยสิ่งที่พ่อทำอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ถูกต้องแล้ว ก็ขอให้พ่อได้ทำ แล้วก็ขอให้เบลอ่ะได้จดจำแค่เรื่องราวดีๆของพ่อก็แล้วกันนะลูกนะ ไอ้เรื่องนั้นน่ะ พ่อบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดพลาด แต่พ่อไม่รู้จะบอกเบลยังไง นะลูกนะ ค่ะคุณพ่อ แค่วันเนี้ยคุณพ่อเป็นแบบนี้ เป็นคุณพ่อที่ใจดี เป็นคุณพ่อที่รู้จักเข้าวัดเข้าวา รู้จักทำบุญทำทาน เบลก็มีความสุขมากแล้วค่ะ แล้วเบลก็คิดว่าเบลก็ไม่ต้องการอะไรจากพ่ออีกแล้ว อืม ขอบใจมากเลยนะลูกนะ ตลอดเวลาพ่อทำให้ลูกสาวพ่อปวดหัวมาเยอะแล้ว ต่อไปเนี้ย พ่อจะไม่ทำอย่างนั้นอีกแล้ว พ่อจะเป็นพ่อที่ดี จะรู้จักทำงาน จะรู้จักเป็นที่ปรึกษาที่ดีของลูก จะไม่ใช้จ่ายให้ฟุ่มเฟือย จะไม่สร้างความเดือดร้อน จะไม่หาเรื่องปวดหัวมาให้ลูกสาวคนดีของพ่ออีกแล้วนะลูกนะ ค่ะคุณพ่อ เบลขอบคุณคุณพ่อมากๆนะคะ ที่คุณพ่ออยากทำเพื่อเบล ถ้าหากว่าชีวิตของเสี่ยสมยศเป็นเรื่องจริง สิ่งที่ผ่านมาเป็นสิ่งที่ผิดพลาดในชีวิตของเสี่ย แล้วถ้าหากว่าวันนี้เสี่ยสมยศแกคิดได้จริงๆ และแกก็ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท รู้จักเข้าวัดเข้าวา รู้จักทำบุญทำทาน เปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งผิดๆอีก ก็ขอให้ชีวิตที่เหลืออยู่ของเสี่ยสมยศ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ